มีเงินเหลือเดือนละ 2,000 บาท เอาไปลงทุนยังไงดี กลยุทธ์ที่ผมจะแนะนำใช้ชื่อว่า DCA เรานำเงินที่จำนวนเท่าๆกันไปลงทุนในทุกๆ เดือน ข้อดีของมันจะเป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุนของเรา สมมุติว่าเราไปซื้อราคาเดียว มันอาจจะทำให้เราไปติดดอยได้ การ DCA เนี่ยช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องนี้ ต้องเลือกสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนด้วย ไม่ใช่ว่า DCA สามารถ work กับทุกอย่างได้ สมมติถ้าเรา DCA 2 ตัว 1 เลยคือ S&P 500 2 คือ SET 50 ถ้าเรา DCA เท่ากันทุกๆ เดือนเดือนละ 2,000 บาท เป็นระยะเวลา 5 ปี มันแปลว่าต้นทุนที่เราใช้ทั้งหมดในการลงทุนอยู่ที่ 120,000 บาท แต่ถ้าเราลงทุนในที่ S&P 500 เงินของเราในพอร์ตรวมกับเงินปันผล เราจะได้กำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ 39,000 ของเซ็ต50ใช้ต้นทุนที่เท่ากันผ่านไป 5 ปี มูลค่าในพอร์ตจะขาดทุนไปที่ 1,400 บาท ซึ่งเห็นไหมครับว่าการ DCA เราก็จะต้องเลือกสินทรัพย์ที่สามารถเติบโตในระยะยาวได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะ DCA กับอะไรดี ผมก็แนะนำให้ลงทุนกับดัชนีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 Nasdaq ที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกา ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะลงทุนอุตสาหกรรมไหนดี ประเทศไหนดี ก็อาจจะลงทุนใน MSCI ACWI จะเป็นดัชนีโลก ลงทุนในหุ้นทั่วโลก ผลตอบแทนเฉลี่ยของดัชนี MSCI ACWI อยู่ที่ประมาณ 8% ต่อปี แล้วตอนนี้เพื่อนๆลงทุนอะไรกันอยู่ ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ